หน้า สิบแปด รู้จัก R ตัวพิมพ์ใหญ่ อ่านแล้วระบายสี R rat ระบายสีตัวอักษรกันนะคะ และระบายสีภาพ rat หนู ให้สวยงามค่ะ คัดตามรอยประ เด็กๆลากนิ้วตามให้คล่องก่อนลงมือคัดนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เขียนวงกลมล้อมรอบ R หาเจอไหมคะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่เอง เก่งจังเลย ทำแบบฝึกเสร็จแล้ว ดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้ หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปค่ะ